ถ่ายเป็น
สวัสดีครับเราดีเจคู่ซีจากข่าวเด่นวันนี้อยากจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราดูรอบสื่อไปแล้ว The Tank ท่อสยองพันขย้ำของคุณน่ากลัวไหมดีเจวะ
คุณรู้ไหมคะ ถ้าบ้านคุณเนี่ย มีท่อแล้วก็แล้วแต่เนี่ย อย่ามั่วนะคะจะไปเปิดเลยดูเพราะเขาอาจจะมีตัวอะไรที่ประหลาดประหลาดโผล่จากถ้ำก็ได้ค่ะ
เอออย่ามั่วนะ จริงๆอยากจะบอกว่า
เรื่องนี้น่ากลัวมากค่ะ
ไม่จริงๆแล้วอยากจะบอกเรื่องนี้เนี่ยใครชอบหนังแนวนี้สยองขวัญลุ้นระทึกอะไรเงี้ยเออน่าดูจริงเพราะอย่างที่บอกว่าเป็นเรียกว่าสัตว์ประหลาดสายพันธุ์ใหม่อ๋อเขาเรียกว่าอสูรกายสายพันธุ์ใหม่ดีกว่าน่ากลัวจริงนะ
แล้วเรื่องนี้ลุ้นตลอดทั้งเรื่องเลยนั่งตึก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 ใจสั่นไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงยังไงนะคะ ถ้าเราไปดูแล้วจะไม่อยากจะเล่าค่ะไปดูดีกว่าสนุกมากค่ะ
คือจริงๆก็อยากให้ดูเรื่องนี้จริงๆเพราะว่าใครที่ชอบหนังแนวนี้น่าดูนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันลุ้นระทึกทุกเวลาทุกนาทีคือบีบหัวใจจริงๆอ่ะอยากให้ดูจริงๆทุกโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้
ใช่
ท่อสยองนี่เจว่าทำหน้าสยองหน่อยดิ หรือว่าหน้าสยองอยู่แล้ว ท่อสยองพันขย้ำ The Tank